ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 26 กันยายน 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด0กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 02 03 04 12 13 เม็ดเดียว 15 ชุด 3 ตัว 615 709 และ 817
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ